รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์ Siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ Siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
โชคดีที่เจออาจารย์ผมนี้มานานอยากเจอมานานแล้วเออ
อยากเจอได้เรื่องอะไรอย่ามัวช้าใหญ่อย่ามัวรอรี
อยากจะถามอาจารย์คนดีผมมีที่นาอยู่สองสามแปลง
มีแล้วจะทำอะไรอย่ามัวช้าใหญ่บอกให้ฟังหน่อยสิ
จะปลูกต้นไม้อะไร จะปลูกต้นไม้อะไร ที่มันให้
ให้ชีวิตสดใส และชีวิตดีดี
เออดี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 
เอ อลงสระอีลงสระอี
อาจารย์อาจารย์อาจารย์มี
ตกลงยังไง
มีเพื่อนเพื่อนอยู่
โอ
นะเพื่อนโอ้โหไอ้นั่นเขาก็
้ มีเพื่อนกับเขาด้วยเหรอ
ใช่ <laughs> มีเพื่อนครับตอนนี้เพื่อนบอกว่า
<laughs> เออ
เฮ้ยยอน
อ่า
ฉันมีที่อยู่ตั้งสี่ห้าไร่เนี่ย
อืม
แม่เนี่ยซื้อไว้ตอนสมัยยังเด็กๆทีนี้แม่เนี่ยก็ทำอะไรไม่ไหวแล้วล่ะก็ทิ้งที่ไว้ให้
อืม มรดก อืม
เฮ้ย มาช่วยคิดหน่อยดิว่าจะปลูกต้นไม้อะไร
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าเอ้ย จะปลูกไม้ยืนต้นที่มันได้เงินได้ทองอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยตัดทีนึงได้เป็นล้าน
อืม อืม
ก็บอกเฮ้ยจะปลูกอะไรวะ ไม้พยุงไม้สักทอง
อืม
อาจารย์คิดว่าจะปลูกอะไรดี
อันนั้นถ้าปลูกพยุงนะฮะ
อืม
แล้วไม่มีโอกาสไปดูแลนะฮะ
คือเออ
โอกาสที่จะมีอ่ามอดไม้มาตัดให้แทนมีเยอะ
ก็ <laughs> เอาเดี๋ยวปลูกไม้พยุงครับ
<laughs> คืออย่างนี้ มีที่สี่ไร่
ครับ
ถ้าสมมุติว่านะนายหย่อน
ครับ
ถ้าสมมุติว่านายหย่อนเนี่ยไม่มีคนไปดูแลเลยนะ
อืม
นะถ้าไม่มีคนไปดูแลเลยนะ
ครับ ครับ
ก็ไปปลูกไม้ป่าทิ้งไว้
อืม
คำถามคือว่า
เดี๋ยวไม้ป่ามันคืออะไรอ่ะ
ไม้อะไรดี
ไม้อะไรดีอ่ะไม้ป่า
สักนี่ก็ไม่ควรจะลืมนะ
สักทองส่วนมากเขาจะปลูกสักทองกันที่มีที่อ่ะ
เดี๋ยวเข้าใจว่าสักเป็นยังไง
สักนี่ก็จะเราก็จะเห็นเนี่ยตามตัวเนี่ยก็จะสักพ่อสักแม่บางคนสักผีเสื้อ <laughs> มันก็ถามส่งแต่ไปถามคนที่
อันนั้นสักลาย สักในประเทศไทยเนี่ยมันมีพันเดียว
อืม พันอะไรอ่ะ
ก็คือสักที่บางคนก็เรียกว่าสักทอง
เออ
บางคนก็เรียกว่าสักขี้ควาย
ยิ่งงงกันใหญ่เลยงงกันใหญ่เลยอะไรสักทองสักขี้ควาย
งง คือไม้สักพันเดียวกันนี่แหละ
อืม
ถ้านายหย่อนไปปลูกในที่ที่ สภาพมันชื้น
อืม
แฉะได้น้ำได้ท่าดีโอ้ดูเหมือนมันโตเร็วดีไอ้นั่นเนื้อไม้ออกมาเป็นสักขี้ควาย
อืม เนื้อไม้ถ้าหมายความว่าไม้
เนื้อไม้จะไม่ดีแต่ถ้านายหย่อนไปปลูกในที่ที่มันแล้งๆขาดน้ำขาดท่ามั่งอุทรหดอดทนเนี่ยเนื้อไม้ออกมาจะเป็นสักทอง
เออ อืม เอาแล้วมันจะเจริญเติบโตได้ยังไงอาจารย์
อาจจะเริ่มตามธรรมชาติ
ก็ในเมื่อที่ดินมันไม่ดีอ่ะ
ตามธรรมชาติ
อ๋
ตามธรรมชาติหมายความว่ามันมีกระทบแรงอะไรต่างๆบ้างคือมันไม่ต้องการน้ำเฉอะแฉะฉ่ำจนเกินไป
อ อืม นี่แล้วต้องดูแลรักษาดินยังไงอาจารย์
ทีนี้เดี๋ยวจะก่อนดูแลรักษาทีนี้ท่านยอนไม่ปลูกสัก
อืม
ก็ปลูกอะไรก็ได้ขอให้เป็นไม้ป่ากันแล้วกัน
ไม้ป่าเนี่ยบางทีคนเรายังไม่รู้จักเลยว่าเฮ้ยไม้ป่ามันคืออะไร
อ่ะ ไม้สัก บางคนบอกว่าถ้าสี่ไร่ปลูกยูคาดีไหม
อืม
ไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าโอ๊ยมีมีที่ดินสี่ไร่ปลูกไม้ป่าครับปลูกอะไรอ่ะ
น้อยไป ยูคา
ปลูกหน่อไม้
ยูคาก็น้อยไปเอาหน่อไม้ก็ดี
เดี๋ยวหน่อไม้เป็นไม้ป่าปะ
ก็ถือว่าเป็นไผ่ก็ทำถือว่าเป็นสวนไผ่
อืมเป็นปลูกปลูกไผ่
ได้ แต่ไม่ถือเป็นไม้ป่าแต่ถ้าเป็นไม้ป่า
อืม
จะปลูกประดู่ไหม
ปลูกถ้าไม้ไผ่เนี่ยไอ้ไอ้ไม้ปลูกป่าเนี่ยไม้ป่ามันต้องเป็นไม้ยืนต้นที่แบบ
แต่แต่ไผ่ในป่าก็มีไผ่ก็ยาว
อายุระยะยาว ไผ่อายุยาวปะ
ไผ่เนี่ยอายุถ้าเป็นไผ่ตรงนะ
ครับ
แปดสิบปีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี
อืมไผ่เนี่ยอย่าปลูกดีกว่าเพราะมันมันต้องแยกแยะมีไผ่ตรงไผ่ตรงเนี่ยโอเคนะปลูกแต่ไผ่คดไผ่โกงนี่ไม่เอา
โอ้นี่ ตรงกันข้ามเลยฉันจะบอกว่า
เออ
ถ้าปลูกไผ่เนี่ยนะ
ครับ
ไผ่เนี่ยมันมีตั้งหลายอย่าง
ครับ
ไผ่ตรงดำไผ่ตรงหม้อไผ่ตรงเขียว
หนึ่ง อืม อืม
เดี๋ยวนี้จะมีไผ่กิมซุ่งไผ่มันไผ่หวาน
อืม อืม อืม
โอ้ยแล้วยังมีไผ่ซางไผ่ลวกเล็กไผ่ลวกใหญ่ไผ่เลี้ยงแต่ทีนี้ที่บอกว่าปลูกไผ่เนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวจะเลยไปเรื่องไผ่นิดหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมาเรื่องไม้ป่านะ
อ่ะอ่ะอ่ะได้ได้ได้แล้ว
คืออย่างนี้
ของเราสบายสบาย
คนคนก็ถามบอกว่า
ครับ
อาจารย์ทำไมผมเอาไผ่มาปลูกเนี่ย
อืม
ต้นมันยังเล็กอยู่เลย
ครับ
ออกดอก
ไผ่มีดอกเหรอ
อ้าว
อ้าวว้ายเพิ่งรู้เลยว่าไผ่มีดอก
ไผ่เวลาออกดอกแล้วต้นมันจะตายทั้งกอ
เอาเหรอ เดี๋ยวที่
ไม่เคยได้ยินคำว่าไผ่ตายขุยเหรอ
ไผ่ใต้ขุยมันแบบพวกไอ้ไผ่ใต้ขุยนี่ถ้าถามผมเนี่ยไผ่ใต้ขุยเนี่ยมดมันเข้าไปทำรัง
อืม
แล้วมันมีขุยมดอะไรต่ออะไรเนี่ยตายทั้งขุย
ไม่ใช่ ไผ่เวลาออกดอกเมื่อไหร่มันจะตายแต่ที่นายหย่อนถามว่ามันมีดอกเหรอ
เออ
เพราะว่าอย่างไผ่ตรงเนี่ย
ครับ
เราไปเอามาจากเมืองจีน
อืม
มันจะออกดอกในช่วงเวลาแปดสิบปีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี
โอ้โหอยู่เกินเกิน
แล้วตาย แล้วเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วมา
ครับ
ไผ่ที่เอามาเนี่ยตายเป็นเบือเลย
อืมเพราะอะไรอาจารย์
เพราะมันออกดอกไง
นั่นสาเหตุเพราะอะไรถึงออก
เหมือนนายหย่อนเนี่ยออกดอกมันธรรมชาติมันไง
อืมคือจะหมดอายุ
ต้นไผ่
ครับ
ต้นอากาเว่
อืม
ต้นลาน
อืม
ออกดอกเมื่อไหร่
ตาย
แม่ตายเขาเรียกต้นลูกฆ่าแม่
โอ
นะ
้
แล้วนายหย่อนสมัยนั้นพอมันตายเยอะ
ครับ
ผมอยู่ที่คณะเกษตรตอนนั้นอาจารย์ประนอมนะฮะ
ครับ อืม
ท่านทำไงครับ
ครับ
ก็เลยต้องเอาไผ่มาเพาะเมล็ด
อืม
พอเพาะเมล็ดปั๊บก็เอาเนื้อเยื่อมาขยายพันธุ์โดย tissue culture
ครับ
แล้วก็แจกออกไปทั่วประเทศ
นี่
ก่อนที่บ้านเราจะไม้ไผ่ไม่มี
ครับ
ทีนี้ถ้าไผ่นี่เป็นพืชที่แปลก
นี่ผม
ถ้านายหย่อนไปเอาไผ่
ครับ
อายุ เจ็ดสิบแปดปี
อืมเดี๋ยว
ไปไปชำมานะ
ครับอ่ะคืออายุเขาเกือบถึงร้อยเลยว่ะ
สมมติมัน สมมติต้นแม่มันเจ็ดสิบแปดปี
อืม
ถ้าเป็นต้นไม้อื่น
ครับ
นายหย่อนไปเอากิ่งมาชำ
อืม
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
แต่ถ้าเป็นไผ่
ครับ
เจ็ดสิบแปดปี
อืม
เอามาปลูก
นับเจ็ดสิบเก้าเลย
เจ็ดสิบเก้าแปดสิบ
โอ้โห เออ
พ้นพอต้นเล็กๆอีกสองปี มันก็ออกดอกแล้วตาย
<laughs> เพราะว่ามัน
เขาเลยต้องทำ tissue culture ไง
อืม
ต้องทำเนื้อผลิตเนื้อเยื่อไง
ครับโอ้โหคุยเรื่องไม้ไผ่นี่บางทีเนี่ยผมเองยังไม่ทราบนะว่าไผ่ออกดอกไผ่ออกจากมีเมล็ด
เออ
เออบางทีนี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยการที่จะไปเอาไผ่มาเนี่ยเขาเพาะพันธุ์กันยังไง
นี่ แล้วเรื่องไผ่อย่าไปถามไผ่พงศธรนะ
ใช่เพราะไผ่พงศธรเนี่ยคน
เดี๋ยวจะงง
บ้านเดียว
<laughs> เดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวมาคุยเรื่องไผ่ต่อ
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้านะถ้าใครอยากรู้เรื่องไผ่ อยากรู้เรื่องไม้ป่า
เดี๋ยวมา อืม
ช่วงหน้าครับ
เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตพืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต คุณภาพเยอรมนี
ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
โอ้โหพักเบรกแป๊บเดียวนี่ผมเครียดเลยอาจารย์
อืมเรื่องอะไรล่ะ
ก็เรื่องไอ้หน่อไม้ที่เราชอบกินเนี่ย
ไผ่ เออ
บางทียังไม่รู้เลยเฮ้ยไอ้หน่อไม้ที่กินไปเนี่ยมันคืออะไร
อ้าว
ส่วนไหนของหน่อไม้ส่วนไหนของต้นไผ่
ไผ่ในข้างล่างมันจะมีเง่าใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเง่าอ่ะ
เออ
แล้วไผ่นี่มันเหมือนเมียเราไหม เมียเรามันมีงี่เง่าด้วยนะ
เพอ แต่มันไม่งี้
อ๋อไผ่นี่มีแต่เง่า
เนี่ยนะ เสร็จแล้วมันก็จะมีหน่อใหม่
ครับ
ที่เราเรียกว่าหน่อไม้อ่ะ
อืม
หมายความว่าคือหน่ออ่อนๆน่ะ
อืม
เราก็ตัดมากิน
ครับ
นั่นแหละ เราก็ทำเอาเป็นหน่อไม้
อืม
ทีนี้ก็แล้วแต่สิเดี๋ยวสิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกว่าไปตัดหน่อไม้มากินเสร็จแล้วเอ้าถ้าตัดออกมาแล้วมันก็ไม่ขึ้นเป็นต้นอีกสิเอ้า
ถูกก็สิ เพราะว่าถ้าเปิดปล่อยให้มันขึ้นมาหมดเนี่ยบางทีมันอัดกันแน่นเขาต้องมีการสางกอสางหนอ
อืม อ๋อ ครับ
ทีนี้เวลาเวลาเขาปลูกหน่อไม้ก็จะขายเป็นน้ำหนักถ้าคุณจะอยากได้น้ำหนักมากคุณต้องเอาหน่อใหญ่ๆอย่างคนโบราณสมัยก่อน
อืม ครับ
ก็จะไปปลูกไผ่ตรงดำไผ่ตรงเขียวไผ่ตรงหม้อ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
ครับ
ไอ้หน่อเล็กๆเขากลับชอบกินอย่างไผ่หวาน
ไผ่
ไผ่กิมซุ่งไผ่มัน
เอ้ย
ทีนี้เวลาเรากินเนี่ยอ่อนๆถ้าท่านนายอนบอกเฮ้ยไอ้ลำนี้
อืม
ไม่น่าไปตัดมัน
เพราะ
เพราะว่ามันไผ่ขึ้นลำนี้มันควรจะมีการไว้หน่อขึ้นมาใหม่เพราะถ้าแม่มันไม่มีเลยไอ้ลูกมันก็ออกมาใหม่ไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ไผ่เนี่ยเราก็คือเอาหน่อมากินแต่ว่าที่นายอนกินเนี่ย
อืม ครับ
กินแล้วหน่อไม้มันเส้นเป็นไงอ่ะ
เส้นบาง
เส้นเล็กๆถ้าแกงหมูแกงไก่
เส้นเล็กๆอืมอร่อย
อ่า
เออ
อันนั้นก็คือเขามาหั่นเป็นเส้นเล็ก
ทีนี้ต้องถามอาจารย์แล้ว
แต่ถ้าเขาหั่นเป็นแผ่นแบนใหญ่ๆ
เพชรครับ
แล้วไปดองเขาเรียกหน่อไม้เปรี้ยว
อืม หน่อไม้เปรี้ยว
โอ้พูดแล้วอยากกิน
อืมเปรี้ยวปากมีไก่ไหมล่ะแกงเลยดีกว่า
<laughs>
<laughs> ผมนั่นเป็นคนชอบกินหน่อไม้แต่บางที
ผมก็ชอบกิน
เดี๋ยวต้องบางทีก็ยังไม่ทราบอาจารย์ครับว่าเอ้ยแล้วโรคของหน่อไม้
อ่า อ่า
เอาวันนี้เดี๋ยวคุยเรื่องหน่อไม้อย่างเดียวเลย
มีมี
ยังไม่คุยเรื่องอื่น
เออ
หน่อไม้ที่เรากินเรารับประทานไหมเนี่ย
เออ
มันมีเชื้อโรคอะไรไหม
โอ้โห
จริงเหรอ <laughs> ก็เห็นตื่นเต้นเออ
<laughs> ยังไม่ได้ตอบ ไอ้ลำไผ่ที่เกิดไปเนี่ยนะ
ครับครับ
ที่เราเห็นมันเป็นลำๆเนี่ย
อืม
จริงๆมันไม่ค่อยมีโอกาสเป็นลำนะบางทีมันมีหนอนบางชนิด
อืมหนอน
มันจะไปเจาะที่ลำไผ่
เออ
แล้วพอเจาะปุ๊บ
อืม
มันก็จะหักกลางเลยนะหย่อน
ครับ มันแล้วไม่
หักกลางเลย
หักกลางเลยแล้วทีนี้ไอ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 ้หนอนพวกนี้
อ่า ปัญหาโรคภัยในดินเนี่ยอาจจะไม่มาก
ครับ
แต่ก็มีโอกาสเกิดหนอเน่าหนอเสียเนี่ยได้ถ้าพบเขาก็ไม่ได้ไปฉีดยูฉีดยาแล้วก็แค่ประขุดไอ้หนอนนั้นนะ
อืม ครับ
ออกไปจากแปลง
อืม ทิศทาง
ปัญหาคือคนปลูกไผ่เนี่ย
ครับ
เวลาจะปลูกแล้วเนี่ยไม่ค่อยสางหน่อ
อืม
ไม่ค่อยแต่งหน่อมันก็แน่นพอแน่นปุ๊บก็ปลวกขึ้นเยอะแยะไปหมด
อ่ะ ครับ ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนที่แบบทำสวนไผ่
อ่า
ทำสวนอย่างแถวแถวอะไรอะ
ปลาจีน
ปราจีนบุรีแถวฉะเชิงเทรา
อ่า
ทำไมถ้าดูรายการเราอยู่ตรงนี้บางคนบอกเฮ้ยฉันก็มีที่อยู่นี่ว่า
อ่า
อาจารย์พูดเข้าท่าวันนี้ขายหน่อไม้เนี่ย
อ่า
เป็นล่ำเป็นสัน
ถูก
แต่นี้จะดูแลรักษาจะปลูกอย่างไรอาจารย์
การปลูกไผ่มันก็เหมือนพืชทั่วๆไปนี่แหละ
อืม
มันก็ต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหมแต่ว่าปุ๋ยเนี่ยตอนที่จะให้แตกหน่อมากเราต้องเอาสูตรตัวหน้าสูงหน่อย
อืม อืม
ตัวกลางตัวท้ายอาจจะน้อยหน่อย
ครับ
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ขอร้องอย่างเดียวปลูกไผ่เนี่ย
ครับ
อย่าใช้วิธี กวาดใบไผ่เข้าไปที่โคน
อ้าวก็ กวาดใบร่วงๆไปไว้ที่โคนเพื่อเป็นการทำให้แบบโคนมันจะได้มีปุ๋ยไง
อ่าเนี่ยคิดแบบง่ายๆ
ครับ
นี่พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บนานไปใบไม้มันจะผุ
อืม
ผุก็กลายเป็นปุ๋ย
ครับ
เป็นปุ๋ยปุ๊บหน่อใหม่เกิด
อืม
คราวนี้พวกก็เกิดมาจากข้างบนนะ
เอา
ลมพัดมาแรงๆก็หักสิคันนี้
โอ
ล้มเลยสิ
้
หน่อต้องให้มันเกิดมาจากใต้ดิน
โอ้คือรากมันจะได้ลงดิน
เออไอ้พวกนี้กอบโกยมาแล้วก็อย่าไปเผาทิ้ง
อืม ครับ ครับ ครับ
เราเอาไว้ระหว่างแถวเนี่ย
อืมอืม
ได้
ได้
นะฮะทีนี้นายอนไผ่เดี๋ยวนี้นะ
คือคือเรื่องนี้ ครับ
คนที่เขารวยกันรู้ไหมเขาทำไง
เขาเขาทำไงอาจารย์
เขาปลูกเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเขาขายพันธุ์ พอกอใหญ่ๆขึ้นมาปุ๊บเขาก็แยก
อืม
ชำไว้ปลูกไว้
ครับ อืม
นี่การขยายพันธุ์ไผ่เนี่ย
ครับ
มันก็แยกกอ
นี่ผมยังไม่รู้เลยอาจารย์
อ่า
ไอไอไอพันธุ์ไผ่เนี่ย
อ่า
มันมีอะไรอ่ะ
แยกขยายพันธุ์ยังไง
มี ขยายพันธุ์ยังไงเอาส่วนไหนไปปลูกไปขยายพันธุ์แล้วส่วนที่เราเอามากินเนี่ยมันจะเสียหายต่อต้นไผ่ไหม
เออ อ่า อ่าคือมันต้องแล้วแต่วัตถุประสงค์ที่ยอนปลูกทำอะไรปลูกเพื่อกิน
ครับ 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 อืม
ปลูกเพื่อกินนั่นก็คือว่าเราก็จะพยายามเอาหน่อเนี่ยไปขายโดยตรงใช่ไหมแต่บางคนก็ปลูกไว้กินด้วย
อืม กินด้วย
ขายพันธุ์ด้วย
อืม
การขายขยายพันธุ์ก็แยกกอ
อืม
เอาให้ติดมาสักสองสามลำ
ครับ
นายอนเชื่อเปล่าที่บ้านที่นายอนเห็นน่ะ
ครับ
สมัยก่อนนะผมซื้อมาเนี่ยกอเดียวสี่ห้าร้อยนะ
อ
เดี๋ยวนี้ร้อืยบาทเนี่ยซื้อได้
ม โอ้
อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีปักชำ
ครับ
นะก็คือเห็นไหมล่ะที่ข้อ
อืม
ที่ข้อมันจะมีเป็นรากเป็นขนๆออกมาเห็นไหมล่ะเพราะว่าไผ่เป็นพืชใบเลี้ยงเดียว
ครับ ครับ เดี๋ยวงวดหน้าต้องไปบ้านอาจารย์ใหม่
ชำ
ต้องไปบ้านที่บ้านอาจารย์แล้วไปศึกษาเลยไอ้ต้นไผ่ที่อาจารย์ปลูกไว้เนี่ย
นะ อ่าใช่ใช่แล้วเอามาชำก็ได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าต้องการให้อายุยาวๆ
อืม
เขาทำเพื่องานวิจัยต่างๆเขาก็จะเอาเพาะเมล็ด
เอ้าเดี๋ยวอย่าง เดี๋ยวทำ
แต่ว่าเพาะเมล็ดนี่จะยากเพราะมันไม่ออกดอก
เดี๋ยวถ้าทำทำอย่างผมใช่ไหมอาจารย์
ทำไง
อย่างสมมติว่าที่บ้านอาจารย์เนี่ยที่มีกอไผ่อยู่นะอ่าสมมติว่ากอไผ่ใบไอ้ต้นกอนั้นน่ะมันอยู่บ้านผม
อ่า อ่า นั่นไผ่เลี้ยง
อ่าไผ่เลี้ยงคือเลี้ยงไว้กินด้วยเลี้ยงไว้ให้มันขยายพันธุ์ด้วย
อ่า อ่าอ่าแต่กินไม่ค่อยอร่อยอ่า
อันนี้ต้นนี้อยู่นานแล้วเว้ยให้ตัดออก
อืม
แล้วก็เอาต้นที่ พันธุ์ที่มันเกิดมาใหม่ อันทุกกลุ่มใหม่นี่เรานับหนึ่งไหม
อืม ไม่
หรือว่าตามกอเลย
อายุเก่าเท่าไหร่เท่านั้นไผ่เป็นพืชอย่างนั้น
เอาเอากอมันขึ้นใหม่นะ
อ่ะ
มันแทงหน่อใหม่เนี่ย
นั่นแหละนับนับตามอายุแม่
นับตั้งแต่ต้นแรกเลย
ตามอายุแม่
ว้ายสวย
ทั้งดอก
สวยแล้วเห็นไหมนะเพราะว่า
ไอ้ไอ้ทั้งลำหรือว่าจะเป็นทั้งหนอ
ไอ้เพราะว่า
อายุตามอายุแม่ถ้าจะนับหนึ่งใหม่ต้องเอาเมล็ด
อืม
ไปเพาะใหม่จ
อืมึอ๋อ
งจะนับหนึ่งใหม่ไผ่เป็นพืชเหมือนคนอื่นตรงนี้
ครับ เออแล้วทีนี้ถามอาจารย์นิดนึงว่าถ้าเราจะไปซื้อไผ่ที่มันเป็นเมล็ดอยู่แล้วเนี่ยเขามีขายตามท้องตลาด
อ่า อืม ไม่มีเพราะว่าเขาไม่อยากให้มันตายเขาไม่อยากให้มันออกดอก
อ้าว เพราะถ้าออกดอกมันตาย
ถ้าไม่อยากไม่ออกดอกก็ไม่มีเมล็ด
ครับ
แต่ถ้าออกดอกแล้วมันตาย
อืม
แต่ถ้าในแง่นักปรับปรุงพันธุ์เนี่ยนะเขาอาจจะสนใจเมล็ด
ครับ อืม
แต่ว่าการเพาะเมล็ดมันก็ช้า แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เทียบกับเดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็หมายความว่าเขาก็ไปเอาเนื้อเยื่อมานะฮะแล้วก็ขยายทิ้งเป็นล้านต้นแล้วก็แจกกันโดยเอาจากต้นเพาะเมล็ดนะ
อืม ครับ อ่า
ไม่ใช่ไปเอาเนื้อเยื่อมาจากต้นแม่อีกนะ
<laughs>
เพราะฉะนั้น
อ่ะ
นายหย่อนทีนี้นะอย่างอย่างบ้านผมเอาที่อู่ทองนายหย่อนไม่เคยไป
ครับ ครับ ก็ผมเคยไปที่นู่น
ผมปลูกไผ่หวานนะ
ครับ
แล้วไผ่นี่นะเวลามันปลูกนะ
อืม
ที่เนี่ยไม่ต้องกลัวหญ้าขึ้นหรอก
อืม เพราะอะไรเพราะ
ใบไผ่แต่ละใบบางๆเนี่ยทับถมกันมาเนี่ย
มันจะทับ อืม
หญ้าไม่มีขึ้น
ครับ
เสียดายนิดเดียวคนที่บ้าน
เพราะ
ไม่ค่อยที่จริงฐานะก็ไม่ค่อยดีนะแต่ไม่ค่อยใส่ใจที่จะเอาหน่อมากินมาแปรรูปมาอะไรต่ออะไร
อืม แหมฐา ฐานะไม่ค่อยดีแต่บ้านน่ะมีหลายหลังจัง
ไม่ใช่หมายถึงว่า
นี่มีบ้านหลายหลังถามจริงแล้วมีหลายเมียไหมเนี่ย
หมายถึงว่าคนที่คนที่จะเมียเดียว
<laughs> อ๋อเมียเดียว
เมียเดียวแต่หลายหลัง
อืม
นี่ก็ตั้งใจว่าเสร็จแล้วก็
จะมีอีกสักคน
จะถวายวัด
อ๋อ เอาเมียถวายวัดใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แหมนึกว่าจะเอาบ้านถวายวัดดูตาก็รู้ว่าคิดอย่างนั้น
เออเธอ
คนเจ้าเล่ห์ เอาวันนี้หมดเวลาครับนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะปลูกไผ่นะ ว่าจะปลูกไผ่อะไร อยากจะดูแลรักษาอย่างไรปลูกไผ่แล้วเนี่ย
อืม
มันจะไปขายอะไรอย่างไง
เนี่ยไอ้ที่เขาบอกพอเหลาลงไปเลยกลายเป็นบ้องกัญชานี่ก็เพราะอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันยังมีไผ่ข้าวหลามไผ่โอ้ยสารพัดไผ่
เอา เอาเอาเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะรู้เรื่องของปัญหาเรื่องของไผ่เออนะ
อ่า
ก็ส่งจดหมายมาที่ตู้ปน
สิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์นะฮะ
ครับ ครับ
หรือทิดบ้วน แอท ฮอตเมล ดอท คอม วันนี้หมดเวลาไม่มีความยากจนในหมู่ชนที่ขยัน
ครับ
ข้าได้ไผ่มาสักก้อนหนึ่งก็สร้างชีวิตได้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ